สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ แล้วก็ สวัสดีทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มจะ ทำใจได้แล้วนะครับผมแล้วก็ คิดอะไรได้หลายอย่างนะครับ ผมก็จะ ลุกขึ้นสู้นะครับ แล้วก็จะกลับมา เป็นเสี่ยตะวันคนเดิมนะครับ แล้วจะ เข้มแข็งกว่าเดิมนะครับผม แล้วผมจะทำให้ คนที่ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วก็คนอยู่ข้างหลังผมไม่ผิดหวังในตัวผมเหมือนเดิมนะครับผม แล้วผมก็จะ สัญญาว่าจะอยู่ข้างสวนและจะทำให้ ดึงความมั่นใจของชาวสวนได้เหมือนเดิมนะครับผมว่าผมยัง สามารถ อยู่ได้แล้วก็ก้าวเดินไปได้นะครับผมและยังจะ มีแนวคิด สตินะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ในการค้าหรือว่า จะ ทำอะไรก็ตามนะครับผม ผมก็ฝากขอบคุณนะครับ อีกรอบนะครับ สำหรับ FC หรือว่า ผู้ใหญ่นะครับ ทุกคนนะครับที่ ให้กำลังใจผมนะครับ และคนที่ให้กำลังใจผมอยู่ห่างๆนะครับ ทั้งจะ คนใกล้ชิดหรือว่าห่างไกลนะครับ แล้วก็คนที่ยังศรัทธาในตัวผมนะครับ และรักผมนะครับ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ผมก็ น่าจะไม่รู้ว่าตัวเอง มีค่ามากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ มี คนที่ฝากความหวังกับผม แล้วก็ เป็นเหมือนเสาหลัก หรือว่าเป็นตัวยืนให้กับ ชาวไร่ชาวสวนหรือว่า อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมที่ผมเคยให้คำปรึกษาคำแนะนำแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะครับ ให้ หลาย ๆ คนนะครับที่ ชอบและศรัทธาในตัวผมนะครับ แต่ก็ ฝากขออภัยด้วยนะครับ ในช่วงที่สติหลุดไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้าไม่เจอกับใครนะครับ ก็คงจะ ไม่รู้นะครับว่าสถานการณ์อย่างนี้มัน ไม่สามารถรับได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า คนที่นะครับยืนอยู่จุดสูงๆนะครับ หรือว่า ไม่สูงก็ตามนะครับ แต่ถ้าใครรักในความเป็นลูกผู้ชายนะครับผมแล้วก็ศักดิ์ศรีตัวนี้มันไม่สามารถ ลืมได้นะครับ ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายนี่คือ ทำอย่างอื่นทำได้นะครับ แต่หยามไม่ได้นะครับ นี่คือ มันเป็นจุดที่ทำให้ผมสตันไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ขาดสติเป็นนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ มีกำลังใจแล้วก็มีคนให้กำลังใจ หลายๆคนนะครับ มันเลยทำให้ผมดึงสติกลับได้ไวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ บอกชาวสวนนะครับว่า ฟักทองก็เริ่มจะพอไปได้นะครับ ของก็เริ่มจะเบาลงนะครับ ในเขตอีสานเราแล้วก็ของใต้ก็เริ่มจะเพลาลงนะครับ ในช่วงนี้ไปนะครับ แล้วก็มันจะเป็น ยังไงอะเหมือนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ เหมือนหลายๆคนว่า ช่วงนี้ที่เจออุปสรรคหรือว่าใครที่เจอปัญหานะครับ แต่ถ้าเราคิดหรือว่าสวนทางมันจะเป็นโอกาสนะครับ ตอนนี้ มันราคาตายมาฟักทองก็คือราคาร่วงนะครับ ได้มานานแล้วนะครับผมเป็นเดือนเกือบ2 เดือนแล้ว ถ้าใครนะครับ ตอนนี้คิดจะปลูกนะครับ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ผมก็อยากให้ชาวสวนของเราทำนะครับ แล้วก็ ผมก็ขออย่างหนึ่งนะครับ ก็คือขอความมั่นใจ ในตัวผมกลับ คืนมอบให้ผมนะครับผมก็จะสัญญาว่าจะ สู้นะครับ ถึงผมจะอนาคต จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือว่า จะยื่นในจุดไหนก็ตามนะครับ ผมจะสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่อุดมการณ์ผมให้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะยืนหยัดในความถูกต้องแล้วก็ ชาวสวนเหมือนเดิมนะครับผม ทุกอย่างผมก็จะให้เป็นเหมือนเดิมนะครับผม แต่เรื่องที่มันผิดพลาดไปหรือเสียไปมันไม่สามารถคืนได้นะครับ แต่ผมก็สัญญาว่า ผมจะกลับมาเป็น ไอดอลหรือว่าเป็นแบบอย่างของชาวสวน แล้วก็เป็นคนที่ชาวสวนฝากด้วยนะครับ หรือว่าทุกคนฝากไว้กับผมความหวังไว้หลายอย่างนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจผมแล้วก็ทำให้ผมกลับมายืนได้ไวนะครับ ครับผมขอบคุณด้วยใจครับผมครับ สวัสดีครับ